คำเตือน ช่องดงรถไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่อย่างใด เพียงแต่นำรถมาให้ทุกคนได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้น ให้ติดต่อเบอร์โทรเจ้าของรถในคลิปโดยตรง ห้ามโอนเงินมัดจำหรือเงินต่างๆที่เจ้าของรถเรียกมาทุกกรณี ให้ไปจ่ายเงินกันที่รถเท่านั้น ไป test ไปทดลองขับรถตัวจริง ไปดูเครื่อง ไปดูเกียร์ ไปดูช่วงล่าง ไปดูทั้งคัน พึงพอใจค่อยจ่ายเงินกันที่รถ
ช่วงนี้เอาใจสายตอนเดียวหน่อยครับ ใครที่หาไว้ขนของไปไร่ไปสวน ไปค้าขายตลาด ใช้ทำมาหากิน คันนี้ตอบโจทย์ได้ครับ กับราคาหลักหมื่น มาดูข้อมูลกับเจ้าของรถที่แจ้งไว้กันครับ
ขาย Hero สองจุดสี่ห้า มือเดียวป้ายแดง ใช้งานได้ปกติ เครื่องเกียร์ดี วิ่งไกลได้สบาย power แท้โรงงาน คัสซีไม่มีดาม ไม่มีผุ ยางดอกเต็ม สี่เส้น เล่มเอกสารพร้อมโอน ภาษีปี หกเก้า ค่ะ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ
เจ้าของก็แจ้งละเอียดไว้แค่นี้ครับ มาดูความคิดเห็นเพิ่มเติมกับทางช่องครับ สีรถคันนี้ถือว่าโอเคครับ มีความเงาความฉ่ำอยู่ครับ แต่ก็มีรอยลอกรอยถลอก ก็จะเห็นได้ว่าหน้ากระโปรงรถก็จะเป็นจุดที่เยอะสุดครับ อันนี้ก็มีสีลอก สีร่อนครับ ตามอายุการใช้งานครับ แต่สนิมยังไม่ขึ้นครับ ส่วนใหญ่ฝากระโปรงรถจะเป็นก่อนทุกคันครับ เพราะว่าด้วยความร้อนจากเครื่องยนต์ ความร้อนจากแดด ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ ถ้าคันไหนสียังดีอยู่ก็ถือว่าทำมาใหม่ครับ ส่วนด้านข้างก็มีถลอกเล็กน้อยมีบ้างครับ ตามอายุการใช้งานเลยครับ แต่คันนี้ดีอย่างครับ สนิมไม่ค่อยมีครับ ถือว่าเจ้าของดูแลค่อนข้างดีพอสมควรครับ สมัยก่อนคนที่จะซื้อรถได้ก็ถือว่าเป็นคนมีตังครับสำหรับรถรุ่นนี้ต้องใช้เงินสดซื้อด้วยครับ เพราะว่ารถมันอายุเยอะครับ สมัยก่อนไฟแนนซ์ไม่ค่อยมี เจ้าของจะดูแลรักษารถมากครับ ด้วยรถรุ่นเก่าที่มีเหล็กที่หนากว่ารุ่นใหม่ครับ และด้วยการดูแลรักษาที่ดีด้วย ผมว่าบางคันเนี่ยดีกว่ารถใหม่ด้วยครับ และอีกอย่างคือเทคโนโลยีสมัยก่อนเนี่ยเขาจะออกแบบรถแบบ over spec ครับ ก็หมายถึงว่าความทนทานมันจะเยอะกว่ารถรุ่นใหม่ รุ่นใหม่จะคำนวณเยอะเพื่อประหยัดวัตถุดิบครับ การประกอบรถ แต่รถรุ่นเก่าก็จะแพ้ในส่วนของเทคโนโลยีใหม่ๆ จะไม่มีใช้ครับ มาดูภายในกันบ้างครับ ภายในกันนี้ค่อนข้างที่จะสะอาดสะอ้านดีครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะพวงมาลัยหรือคอนโซลครับ ผมด้านล่างก็ถือว่าโอเคครับ ไม่เปื้อนไม่เลอะ บ่งบอกถึงว่าเจ้าของค่อนข้างดูแลรักษาดีครับ ก็จะมีเบาะครับ มีรอยปะรอยขาดบ้าง อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติครับ เหล็กภายในห้องโดยสารยังไม่ผุครับ ก็ยังมีสีแดง ไม่ลอกไม่ร่อนเท่าไหร่ครับ ภาษีรถคันนี้ไม่ขาดครับ คันนี้หมดปี หกเก้า ครับ ดีครับ ไม่ต้องไปต่อย้อนหลัง จากรูปคัสซีคันนี้ยังไม่ผุครับ แต่ก็ต้องไปดูอีกทีที่รถ คันนี้ สองพันห้าร้อย ซีซี ครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีครับ สำหรับห้องเครื่องต้องไปรู้ตัวจริงครับ ต้องไป test ไปทดลองครับ ไปดูทั้งคันครับ เราพึงพอใจจ่ายเงินกันที่รถเท่านั้นครับ และที่สำคัญห้ามโอนเงินมัดจำทุกกรณีนะครับ ด้วยความห่วงใยจากทางช่องครับ เบอร์โทรก็อยู่ในคลิปเลยครับรถคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคานี้ถ้าเครื่องดีเกียร์ดีก็ถือว่าราคาพอใช้ได้ครับแต่ยังไงทางช่องก็อยากให้ไปต่อราคาลงอีกนิดครับจะได้รถที่ถูกลงด้วยครับสำหรับรถรุ่นนี้ที่ซื้อขายณปัจจุบันโดยประมาณการนะครับอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทถึง หกหมื่นห้าพัน บาทครับขึ้นอยู่กับสภาพรถของแต่ละคันด้วยครับทางช่องให้คันนี้อยู่ที่สี่ดาวครับ ฝากด้วยครับปากท้องกับทางช่องครับกับน้ำมันเครื่อง Shell Helix เอส เอ็กซ์ แปด นะครับเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณภาพดีครับกับกล้อง โฟร์ เค คุณภาพสูงฝากด้วยครับในตะกร้าครับก่อนจากกันฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ทันรถใหม่ๆเข้ามาทุกวันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ